ฮัลโหล หญิง มื้อนี้ฉันสิไปตลาดเปิดอยู่อีกเมืองหนึ่ง เดี๋ยวฉันสิถ่ายรูปมาฝากเด้อ เข้าไปเบิ่งในอันพอดแคสต์ข้างเทิงของฉัน เพราะว่าฉันบ่อยากให้มาเกะกะในอันหน้าเพจเนาะ อ่ะ มื้อนี้ฉันมีเรื่องนี้มาฝาก <coughs> มีสาวคนหนึ่งนะคะ แต่งงานกับอัน บ่ได้แต่งงาน คือพบรักกับฝรั่งเนาะ แล้วเขาก็เกษียณมาอยู่เมืองไทย แล้วบัดนี้ฝรั่งเนาะ หลังจากที่เกษียณแล้ว เขาก็บ่อยากที่จะแต่งงาน เขามาอยู่ด้วยวีซ่าเกษียณ แล้วบัดนี้พอได้เมียก็บ่ได้จดทะเบียนสมรส ก็อยู่นำกันนะ อยู่นำกันมา 10 กว่าปี แต่ว่าเขาบอกเธอเสมอว่า คันฉันตายสมบัติของฉัน หรือว่าอันเพนชั่นเงินบำนาญของฉัน หรืออิหยังก็ตามของฉันเนี่ย จะเป็นของเธอ เธอจะได้ในส่วนนี้นะ แต่ว่าสมบัติฉันที่อยู่เมืองนอก ฉันบ่มีหยังดอก ฉันแบ่งสรรปันส่วนให้ลูกฉันเบิดแล้ว มาอยู่เนี่ยนะ มาอยู่เมืองไทยเขาก็ซื้อบ้านให้เธอเนาะ อันซื้อบ้านอยู่ในเมืองก็ราคาประมาณ 2 ล้าน 5 นี่ล่ะเนาะ แล้วก็อันก็มีรถยนต์ รถยนต์ก็เป็นชื่อเธอนะ ถามว่าเธอมีลูกติดบ่ เธอก็มีลูกติดล่ะ แต่ว่าลูกก็ใหญ่เบิดแล้วเนาะ ตอนมาพ้อกัน อันเขาก็บ่มีภาระหยัง เธอก็บ่มีภาระหยัง ก็อยู่นำกันไป บัดนี้พอเขาตาย เธอก็ไปติดต่อนะ อันที่จะได้เงินบำนาญต่อจากผัว แต่ทางสถานทูตก็บอกว่า <coughs> เธอบ่มีสิทธิ์ได้ตรงนี้นะ เพราะว่าบ่ได้จดทะเบียนกัน ก็เป็นอันว่าเมียเก่านะคะของเขาจะได้รับเพนชั่นตัวนี้เนาะ อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเลย แต่ว่าที่ลาวบอกแบบนี้ ถามว่าลาวตั๋วบ่ ลาวก็บ่ได้ตั๋วดอกนะ อยู่ประเทศอังกฤษเนี่ย คัน หรือว่าอาจจะเป็นยุโรปทั่วๆไป อันนี้ป้าแก้วก็บ่ฮู้เนาะ บ่อยากเจาะจงหม่องหั้น แต่ว่าอยู่อังกฤษเนี่ย คันสมมุติว่าเฮาบ่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่ว่าเฮาอยู่กันแบบเปิดเผยนะคะ มีบ้านช่องอยู่นำกัน ก็เป็นพาร์ทเนอร์กัน อันนี้ก็มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ที่จะไปแย้งได้ว่าเฮาสามารถนู่นนี่นั่นเพื่อจะรับมรดก หรือขอเป็นผู้จัดการมรดกอีหยังก็ได้นะคะ เพราะกฎหมายที่นี่ยอมรับนะคะ ถึงแม้ว่าจะบ่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่ว่าคันคู่สมรสของคุณ บ่ว่าฝ่ายแม่หญิงหรือฝ่ายผู้ชายไปมีคนอื่นหรือนอกใจ อันนี้คุณสามารถฟ้องร้องได้นะคะ อันนี้ป้าแก้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าคันคุณมีแฟนต่างชาติแล้ว บัดนี้ เขาย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วเขาบ่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วเขาบอกว่าคุณจะได้เงินบำนาญต่อจากเขาเนี่ย คุณจะต้องอธิบายให้เขาฟังว่ากฎหมายอยู่เนี่ย คันบ่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ย อยู่ในประเทศไทย อยู่นอกประเทศ อยู่นอกประเทศของคุณเนี่ย คนเป็นเมียเป็นพาร์ทเนอร์เนี่ยบ่สามารถที่จะได้รับสมบัติหรือเงินบำนาญหรืออิหยังต่อจากเขาได้เลยนะ ถึงว่าเขาจะมีสมบัติอยู่ต่างประเทศ คันบ่มีทะเบียนสมรสก็บ่สามารถฟ้องร้องอิหยังได้นะ คุณต้องอธิบายให้เขาฟัง เพราะว่าฝรั่งบางคนเขาบ่ฮู้อีหลี ยกตัวอย่างอย่าง <coughs> แฟนป้าแก้วเนี่ย ตอนป้าแก้วย้ายมาอยู่ใหม่ๆ เนาะ แต่กี้อินเทอร์เน็ตมันก็บ่ได้แพร่หลาย ป้าแก้วเข้าไปในเว็บ Lady Inter เนาะ ตอนนั้นกำลังบูม Lady Inter เพราะว่าอันเฟซบุ๊กก็บ่ได้บูมคือสมัยซุมื้อนี้นะคะ ป้าแก้วฮู้จักเฟซบุ๊กเพราะว่าเล่นเกม เกมฟาร์มวิล <laughs> ปลูกผักปลูกหญ้า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ แล้วบัดนี้ก็เข้าไปถามในกลุ่ม คือสามีป้าแก้วเข้าใจว่า พอมาอยู่อังกฤษแล้วบ่ต้องเฮ็ดวีซ่า บ่ต้องต่ออิหยัง สามารถอยู่ได้ตลอดไปนะคะ ป้าแก้วก็เข้าไปอ่าน ไปขอความรู้ ไปนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วบัดนี้อันทางกลุ่มสมาชิกสมัยตะกี้นี่เขาซอยกันอีหลี บ่มีมาขิงกันนะ เขาก็แนะนำว่าคุณต้องต่อนู่นนี่นั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ อิหยังก็ว่าไป ป้าแก้วก็เลยมาอธิบายให้สามีฟังนะ สามีก็เลยฮู้นะคะว่า อ๋อ แบบนี้นี่เอง ฉันบ่ฮู้มาก่อนเนาะ คือว่าเขาก็เป็นฝรั่งเนาะ เขาก็ใช้วิถีของฝรั่งว่า เออ พอเหมือนพวกยุโรปทั่วๆ ไปที่เขามาอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ย เขาสามารถอยู่ได้เลยนะ อันมันแตกต่างจากคนทางโซนเอเชียของเฮาเนาะ อันนี้ก็นำมาเว้าสู่กันฟังเนาะ มื้อนี้ไปแล้ว อันนี้น้องสาวกำลังขะมักเขม้น นางสวยนะคะ สวยตลอด น้องสาวฉันค่ะสวยนะคะ ไปแล้ว